สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมุกกี้จะพามาชิม คุกกี้ coconut นะคะคุกกี้มะพร้าวนะคะที่รัสเซียนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเรียนมาทำงานหรือว่ามา เอ่อมาเที่ยวนะคะ ลองหาซื้อคุกกี้ตัวนี้ดูนะคะที่รัสเซียนะคะ รับรองว่า คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อร่อยมากนะคะ เรามาดู texture ด้าน ด้านใน ใหญ่มากนะคะ กลิ่นมะพร้าวชัดมากนะคะ อืมอืม อืมเนื้อคุกกี้ก็จะหยาบๆหวานมันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะผสมเนื้อมะพร้าวข้างในด้วยนะคะ อืม อืม อืมโอเคมาก อืม อืม อืมโอเค อร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มาเลเซียนะคะลองหาซื้อทานดูนะคะ ตัวนี้ปุกกี้ confirm อร่อยค่ะ โอเคถ้าใครชอบคลิปของมุกนะคะพากินพาเที่ยวพาตะลุย ที่รัสเซียแหลมไครเมียทะเลดำนี่นะคะ โปรด รบกวนกดติดตาม subscribe ให้มุกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ